สวัสดีครับมาพบกับมิสเตอร์จอห์นอีกแล้วนะครับ สาระดีๆมีมาฝากเช่นเคยนะครับ คลิปนี้จะเป็นการ ติดตั้ง นะครับ แล้วก็การจัดการเกี่ยวกับโปรแกรม สิบสอง ดี สำหรับตัวทดลองใช้นะครับ ต้องบอกก่อนว่าตัวทดลองใช้ตัวนี้ของ สิบสอง ดี ค่อนข้างที่จะ ครอบคลุม เพราะว่าได้ได้ทดลองใช้ได้ครบทุกโมดูลเลย และก็สามารถใช้งานได้นานถึง เก้าสิบ วันเลยหรือ สาม เดือนนั่นเองนะครับมาดูกันก็หลังจากที่ลงทะเบียนกับทางบริษัทมาแล้วนะครับ ทางบริษัทก็จะส่งเมลหนึ่งเมลไปให้นะครับ ก็จะเป็นเมลขั้นตอนการติดตั้งว่าต้องทำลำดับไหนก่อนบ้าง และต้องเตรียมข้อมูลอะไรบ้างนะครับ จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ก็มาดูนะครับสมมุติว่าเราทำตามขั้นตอนนะครับ ก็จะมีทั้งหมด สาม ขั้นตอน ขั้นตอนแรกคือโอเคโหลดไฟล์ตัวติดตั้งตัวโปรแกรมก่อน นะครับ ก็คือในในในหัวข้อที่ หนึ่ง ก็ตามลิงก์ได้เลยกดลิงก์ไป ในข้อที่สองนะครับก็คือต้องมีตัวปลดล็อกนะครับอของ twelve D เขาจะเรียกว่าตัว node file นะครับสำหรับ ทำการ activate การใช้งานตัวทดลองใช้ เก้าสิบ วัน เราต้องมี node file ตัวนี้ด้วยนะครับ โดยการเข้าไปลงทะเบียน ขอตัว node file นี้ได้ โดยตรงจากทาง เว็บไซต์ของ สิบสอง ดี นะครับ ก็คือตามลิงก์นั่นเลยนะครับ ก็คลิกลิงก์นี้ได้เลยนะครับผม หลังจากนั้นขั้นตอนที่สามนะครับ ก็โหลดไฟล์ตัวนี้ครับผมเตรียมไว้ให้แล้ว ความจริงมันมีขั้นตอนอยู่ในการในขั้นตอนที่สองนะแต่ผมสรุปมาให้แล้วนะครับ ก็โหลดไฟล์ตัวอย่างข้อมูลนะครับ ตามลิงก์นี้นะครับ แล้วก็เอาไปวางไว้ในตัว ไดซี สิบสอง ดี แล้วก็เวอร์ชันสิบห้า อันนี้ก็คือหลังดาวน์โหลดไว้ก่อน แล้วมาวางหลังจากที่เราทำการติดตั้งโปรแกรมในข้อที่ หนึ่ง แล้วนะครับ เราก็จะได้ไฟล์ข้อมูลมา สาม ชุด ก็คือตัวแรกเนี่ยเวลาเราโดดดาวน์โหลดเนี่ยก็จะได้เป็นตัวนี้ตัวติดตั้ง ตัวที่สองเนี่ยก็ต้องรอรอจากทาง สิบสอง ดี เนี่ยส่งอีเมลกลับมาตามที่ลงทะเบียนอีเมลที่ลงทะเบียนนะครับ ภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมงก็จะได้ตัว node file ตัวนี้มานะครับ ใน ข้อที่ สาม ก็คือเวลาเราดาวน์โหลดแล้วจะได้ไฟล์ลักษณะนี้มา ก็จะมีทั้งหมด สาม ไฟล์เช่นนี้นะครับ โอเค ขั้นตอนต่อไปทำยังไง ผมก็จะทำการติดตั้งตัวโปรแกรมในข้อที่ หนึ่ง ก่อน นะครับ ก็ไม่ยุ่งยากนะครับ ก็ ทำการ next ไปได้เลยนะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้เราได้ตัวติดตั้งมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนที่ หนึ่งสำเร็จและโหลดและติดตั้งเรียบร้อยแล้ว นะครับ ต่อไปเป็นขั้นตอนที่สองนะครับ ขั้นตอนต่อมานะครับก็คือ จัดการเกี่ยวกับตัว ไฟล์ตัวอย่างก่อน อย่างที่บอกนะครับก็คือให้ Copy นะครับไปไว้ใน Drive C ก็คือโปรแกรมมันติดตั้งอยู่ใน Drive C อยู่แล้วนะครับ twelve D แล้วก็เวอร์ชันสิบห้า นะครับ ให้วางตรงนี้เลยครับ โอเค มันจะเป็นไฟล์ zip นะครับ ให้ทำการแตกไฟล์ โอเค ตัวนี้ก็จะมีนะครับ โอเค มันจะมีโฟลเดอร์ซ่อนอยู่นะครับ โอเค อันนี้ขั้นตอนที่สองเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปครับ ก็ให้ทำการเอา node ไฟล์ตัวนั้นน่ะแตก แตกไฟล์เข้าไปทำยังไงเอามาดูกัน ก็ไปที่ผมเก็บไว้ก่อนอ่าโอเค เมื่อกี้ติดตั้งแล้ว Copy แล้ว ต่อไป node ไฟล์ครับ ถ้าเกิดใครยังไม่เคยใช้ก็คลิกขวาได้เลยนะครับ ถ้าใครเคยใช้แล้วก็ตัวนี้ดับเบิลคลิกนะครับ มันก็จะขึ้นหน้าจอนี้มานะครับ หน้าจอนี้คือหมายความว่าเราจะเอา node ไฟล์เนี้ยไปไว้ในไหนนะครับ ให้เลือกตามนี้ครับ ให้เลือก destination ตัวนี้ให้ไปเลือกตัววางไว้อยู่ในที่ drive C สิบสอง ดี เวอร์ชันสิบห้า ตัวที่เราแตกคลิปไฟล์เมื่อกี้จำได้ไหมครับ ให้มันอยู่ใน user ตัวนี้ครับผม โอเค แล้วตั้งชื่อครับว่า node นะครับ แล้วก็ save แล้วก็กด install นะครับสองครั้ง complete เรียบร้อยแล้ว โอเค นั่นหมายความว่าการลงตัวตัวทดลองใช้งานของตัว สิบสอง ดี เรียบร้อยแล้ว แล้วจะรู้ได้ไงว่าใช้งานได้นะครับ รู้ได้ไงได้ใช้งานได้ให้กลับไปที่ตัวที่เราติดตั้งครับโฟลเดอร์ที่เราติดตั้งโทษทีครับ สิบสอง ดี นะครับเวอร์ชันสิบห้า ที่เราติดตั้งเนี่ยตัวนี้มันจะมีคำว่า test อยู่โฟลเดอร์ test อยู่นะครับ เข้าไปแล้วก็ test ครับ เราไม่คลิกเลย เขาจะเปิดตัวโปรแกรม สิบสอง ดี มาให้เป็นเป็นเป็นสำหรับ test ว่าเราทำงานได้หรือไม่นะครับรอสักครู่นะครับผมอันนี้เป็นตัวว่าถ้าเกิดมันเปิดโปรแกรมได้แสดงว่าโอเค เราลงเสร็จสมบูรณ์ ลักษณะนี้ก็คือเราสามารถลงและใช้งานได้เลยนะครับ อันนี้เป็นตัว test นะครับ ผมให้ปิดไปก่อนนะครับ มาดูกัน เราจะทำงานเราจะลองใช้กันยังไง ก็พอเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ไปที่ตัวโปรแกรมเลยครับไอคอนตัวนี้ดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ เราก็สามารถ new project ได้เลยนะครับ ไปที่ new นะครับ แล้วก็มันจะให้เราเลือกโฟลเดอร์นะครับ พยายามให้อยู่ในโฟลเดอร์ตัวนี้นะครับ ผมแนะนำว่าวางไว้ที่ test เลยแล้วกันนะครับ โอเค ก็คือ สิบสอง ดี สิบห้า ไอไฟล์ที่เรา extract มานะครับ แล้วก็อยู่ใน test แล้วก็ select เลยนะครับ แล้วก็ตั้งชื่อไฟล์ครับ test สองพันยี่สิบห้า นะครับผมตรงนี้ครับสำคัญไม่ต้อง create folder นะครับ ไม่งั้นมันจะไม่ยอมให้เราทดลองใช้ให้ติ๊กออกนะครับ แล้วก็รูปแบบของขนาดของไอคอนต่างๆ บางคนสายตาไม่ดีนะครับ หรือว่าคนไม่ถนัดในการใช้ไอคอนตัวเล็กๆ ก็สามารถที่จะเลือกรูปแบบได้อ่ะผมเลือก large เลย แล้วก็ติ๊กถูกตรงนี้ครับ ครับ ก็โปรแกรมก็จะรัน นะครับ โปรแกรมก็จะรัน รันอย่างนี้ลักษณะนี้ก็จะรันโปรแกรมขึ้นมานะครับ โอเค ถ้ารันลักษณะนี้ได้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็สามารถที่จะใช้งานตัวโปรแกรม สิบ สอง ดี ได้เลยนะครับ ก็คือจะได้ทุกโมดูลเลย นะครับ ไม่ว่าจะเป็น survey นะครับ การปรับแก้วงรอบ หรือว่าการออกแบบถนน การออกแบบ template การหาปริมาตร สามารถที่จะใช้งานได้ทุกโมดูลเลยนะครับ ก็ยังไงก็ ลองทำตามขั้นตอนตามนี้ดูนะครับ ถ้าไม่ได้ยังไงก็แจ้งมาทาง คอมเมนต์ต่างๆได้นะครับ ผมทางช่องทางต่างๆของเราได้นะครับ วันนี้ก็คงได้รับ สาระดีๆ ไม่มากก็น้อยนะครับ และรบกวนฝากติดตามพวกเราได้ในทุกๆช่องทางของทางบริษัทนะครับ ไม่ว่าวันเป็นจะเป็น YouTube ไอ จี TikTok หรือ ตามเว็บไซต์ต่างๆของบริษัท เอส ดี เอ็ม ของเราได้ แล้วมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ